สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีอาจารย์ชันค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเรามีสาระดีๆนะคะ มาฝากกันอีกแล้วค่ะ เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการตั้งชื่อลูกมงคลนะคะ ซึ่งเป็นการ list คำถามค่ะจากทางบ้านคำถามแรกนะคะ ตั้งชื่อลูกเองหรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญอันไหนดีกว่ากันคะอาจารย์ชัน
อ๋อตั้งเองก็ได้หรือว่าให้ผู้เชี่ยวชาญตั้งให้ก็ได้ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดให้ผู้เชี่ยวชาญตั้งนะคะเราก็จะดูในเรื่องของความเป็นมงคลด้วยค่ะซึ่งอันนี้นะคะก็จะต้องอาศัยความรู้เฉพาะต้องมีความรู้เกี่ยวข้องกับหลักโหราศาสตร์แล้วก็หลักการตั้งชื่อค่ะแต่ว่าถ้าเกิดคุณแม่นะคะมีชื่อในใจหรือว่าอาจจะมีคอนเซปต์อยากได้ชื่อที่คล้องจองนะคะก็อาจจะแจ้งทางเรามาก็ได้ค่ะซึ่งทางเรานะคะก็สามารถตั้งให้ได้ทั้งมีความเป็นมงคลแล้วก็ยังถูกใจคุณพ่อคุณแม่ได้ด้วยค่ะ
อืม จำเป็นไหมคะที่ว่าเวลาเราตั้งชื่อลูกอะค่ะเราต้องดูวันเดือนปีเกิดให้มันสมพงษ์กัน
จำเป็นมากๆค่ะเพราะว่าการตั้งชื่อมงคลนะคะเราจำเป็นจะต้องใช้วันเดือนปีเกิดนะคะในการพิจารณาตามหลักโหราศาสตร์นะคะไม่ว่าจะเป็นหลักทักษะปกรณ์หลักเลขศาสตร์หลักโหราศาสตร์ไทยหรือว่าหลักอื่นๆค่ะเราจำเป็นจะต้องดูพื้นดวงของเจ้าของชื่อค่ะประกอบยกตัวอย่างนะคะถ้าเกิดว่าเราตั้งชื่อแล้วเราต้องการดูให้ผ่านหลักทักษะเราจำเป็นจะต้องทราบวันเดือนปีเกิดค่ะเจ้าของชื่อเกิดวันที่เท่าไหร่ทักษะที่แบ่งแยกย่อยออกไปแต่ทักษะค่ะได้แก่บริวารอายุเดชสีมูละอุตสาหะมนตรีแล้วก็กาลกินีค่ะทักษะแต่ละทักษะเนี่ยจะเสริมเรื่องที่ดีต่างกันไปสุดท้ายการตั้งชื่อเนี่ยเราควรจะหลีกเลี่ยงกลุ่มอักษรที่เรียกว่ากาลกินีอย่างไรก็ตามนะคะการตั้งชื่อนะคะไม่ได้ดูเพียงแค่หลักทักษะหลักเดียวเราจำเป็นจะต้องพิจารณาตามหลักอื่นด้วยว่าจะเป็นหลักโหราศาสตร์ไทยหลักเลขศาสตร์นวนามศาสตร์อายตนะหกเป็นหลักโบราณที่มักจะใช้กันในการตั้งชื่อ
ค่ะ อืม อืม เวลาเราอยากจะตั้งชื่อให้ลูกอะค่ะเราต้องดูนามสกุลร่วมด้วยหรือเปล่าคะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือนามสกุลเนี่ยค่ะก็เป็นเงื่อนไขหนึ่งนะคะที่เราจำเป็นจะต้องนำมาพิจารณาร่วมกับการตั้งชื่อก็ดูให้ผลรวมชื่อและนามสกุลนะคะออกมาดีด้วยค่ะ
อีกคำถามหนึ่งแม่ๆอาจจะลังเลว่าเวลาเราจะตั้งชื่อลูกควรตั้งก่อนหรือว่าหลังคลอดดีอะค่ะ
ไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะคุณพ่อคุณแม่สามารถตั้งไว้ก่อนได้เลยหรือว่าคลอดก็ได้แต่ถ้าเกิดให้อาจารย์ชันเลือกค่ะก็อยากจะตั้งไว้ก่อนค่ะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราจะได้มีเวลานะคะในการเลือกชื่อหรือว่าตั้งชื่อเพราะว่าคิดว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะก็กว่าจะได้ชื่อเนี่ยก็คงจะเอาชื่อไปถามความคิดเห็นว่าจะเป็นญาติหรือว่าคุณปู่คุณย่านะคะว่าชอบชื่อไหนดีที่สุด
อืม อืม คือแนะนำให้ตั้งชื่อล่วงหน้าแต่ว่ามันก็จะมีกรณีที่พอเราตั้งล่วงหน้ามันก็จะมีคุณแม่ที่กังวลว่าอ้าวแล้วถ้าเราตั้งล่วงหน้าแล้วเราคลอดไม่ตรงวันที่เราตั้งชื่อไปล่ะเราจะทำยังไง
อ๋อค่ะถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่กังวลทางเราก็มีให้บริการตั้งชื่อคนด้วยแต่ว่าถ้าเกิดน้องนะคะคลอดไม่โตก็สามารถแจ้งกับอาจารย์ชันได้ทางเรานะคะก็จะมีการตั้งชื่อให้ใหม่โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ
อืม